สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงในความนอกกรอบของคุณนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงในความนอกกรอบของคุณนะคะ เรามาดูกัน คนอื่นเขาคิดยังไงกับความนอกกรอบของคุณ นะคะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะ แม้ว่าสิ่งนั้นคุณจะ ไม่ได้เคยสัมผัสหรือว่ารู้จักกับสิ่งนั้นน้อยเต็มทนนะแต่คุณก็ คิดว่ามันเป็นความท้าทายที่น่าจะลองดูนะคะ ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วย อุปสรรคขวากหนามนะทั้งในเรื่องของคนที่ไม่เห็นด้วย นะในเรื่องของ กฎเกณฑ์เดิมๆนะคะที่คุณออกแนวว่าจะแหกกฎนั้นนะเพราะว่าคุณไม่ชอบที่จะอยู่ในกรอบ คุณคิดว่าเซนส์ของคุณจะนำทางได้นะแล้วคนอื่นเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งนะคะก็คือใครจะทัดทานคุณคุณก็หาได้ฟังไม่นะแล้วก็โดยเฉพาะ นะคะ คนใกล้ชิดนะคนใกล้ชิดก็จะเข้าใจคุณเป็นอย่างยิ่งเลยว่าห้ามคุณไม่ได้หรอกนะคะยังไงคุณก็ทำแน่ๆและคุณไม่กลัวต่ออุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณกล้านะเป็นผู้กล้าเลยทีเดียวนะกล้าที่จะเผชิญกับความ ไม่สมหวังก็ได้นะแต่ถ้าสมหวังนี่มันก็น่าจะดีนะคะ และแล้วคุณก็ทำสำเร็จนะคะสิ่งที่คุณกล้าเผชิญกับความท้าทายนี้นะมันทำให้ คุณเห็นลู่ทางเห็นหนทางแห่งความสำเร็จด้วยแล้วคุณก็ทำให้มันสำเร็จได้จริงๆนะที่คนอื่นเขาอาจจะมองว่านะมันจะได้เหรอนะมันจะอย่างงู้นจะอย่างนี้นะคะ เขากลัวไปก่อนเขาก็กลัวแทนคุณด้วยแต่คุณเป็นผู้กล้า คุณไม่กลัวที่จะเผชิญกับความท้าทายนะเมื่อผลสำเร็จสำเร็จเกิดขึ้นนะ เขาเหล่านั้นก็เลยมีความเชื่อถือในตัวคุณนะคุณก็จะได้รับเครดิตไปเต็มๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะเรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า การที่คุณได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจากความคิดนอกกรอบของคุณ นะคะมันทำให้ คุณดังทำให้คุณปังนะและจากความอุตสาหะเพียรพยายามของคุณเช่นเดียวกัน นะมันก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความ มั่นคงนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวยึดมั่นใน ความที่ตัวเองต้องการนะคะ นะสิ่งที่คุณได้สร้างสรรค์ขึ้นมานั้นนะมันเป็นที่ประจักษ์แก่ คนทั่วไปนะคะคนอื่นนี่แหละเขาก็เลยคิดว่าความคิดนอกกรอบของคุณเนี่ยมันก็ ปังได้นะ ก็จะมีคนหลายๆคนเลยนะคะที่เขารู้สึกชื่นชมกับคุณนะคะนะความดังความปังนี้มันก็ออกไปสู่ในระดับอินเตอร์ด้วยนะและตัวคุณเองก็ born to be นะก็คือเกิดมาเพื่อ สิ่งนี้แหละนะเพื่อ ความที่ทำอะไรไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็ทำจนได้ดีนะไพ่ก็อยากจะออกมาบอกคุณว่า ให้คุณศรัทธาในตัวเองแบบนี้แหละนะให้รักและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะไม่จำเป็นต้องเดินตามรอยเท้าใครนะคะคิดนอกกรอบนะคิดนอกกรอบแบบนี้มันก็คือทำให้มีความคิดสร้างสรรค์นะสร้างสรรค์สิ่งแปลกๆสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ไม่ได้เคยเกิดขึ้นเป็นนวัตกรรมก็ได้นะคะเป็นแนวคิดเป็นแง่คิดอะไรต่างๆนะซึ่งมันก็ โลกต้องการคนแบบนี้นะคะคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะยึดมั่นยึดถือในสิ่งที่ตัวเองคิดว่า เป็นเรื่องที่ถนัดแล้วก็น่าจะสร้างสรรค์สิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบแล้วทำได้ดีนะจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั่วไปไพ่ออกมาบอกคุณว่าทำถูกทางแล้วนะคะ การก้าวย่างต่อไปของคุณก็จะต้องอาศัยเวลาเหมือนกันนะที่จะขึ้นไปสู่ในอีกระดับขั้นหนึ่งก็นะถ้าจะให้มัน โอเคให้มันปังเหมือนเดิมก็อย่าปล่อยเวลาให้มันเนิ่นช้าเนิ่นนานนะคะอย่าชิลมากเกินไปนะแต่ถ้าคุณมองว่ามันสุดแล้วนะในการสร้างสรรค์ในความคิดนอกกรอบของคุณนี้ก็ชิลได้นะแต่ถ้าคุณคิดว่ามันยังไปได้อีกนะคะนะมันยังไม่สุดของคุณก็ไพ่ออกมาเตือนว่าอย่าปล่อยเวลานะให้ทำเหมือนเดิมมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่2ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงในความนอกกรอบของคุณนะคะเรามาดูกัน คนอื่นเขาคิดยังไง ในความนอกกรอบของคุณนะคะ เขาคิดว่าที่มันเป็นอยู่เดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะคะในความเป็นคุณนะในสิ่งที่คุณดำรงอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานต่างๆนะคะคุณบริหารจัดการได้ดีแล้วตอนนี้นะคะ แต่ถ้าคุณจะคิดนอกกรอบออกไปเขาก็มีความเป็นห่วง นะเขาคิดว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะนะเขาก็มีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะถ้าคุณจะไปในหนทางนั้นนะคะเขามองว่า คุณยังไม่ได้มีทรัพยากรมากพอนะคะในตัวเองนะหรือทรัพยากร รอบๆตัวก็ตามนะคะที่จะทำตามความคิดนอกกรอบของคุณนั้นนะคะ นะส่วนคน ที่เป็นห่วงคุณส่วนมากก็จะเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ที่หวังดีในตัวคุณนะหรือเป็นคนที่มีอำนาจเหนือคุณก็ได้นะคะเขาเฝ้ามองดูคุณอยู่นะเขาก็กลัวว่านะความคิดนอกกรอบของคุณเนี่ยเดี๋ยวถ้า ทำต่อไปมันจะไปพบกับอุปสรรคปัญหานะคะมันไม่ใช่หนทางที่ราบเรียบนะแล้วเขาก็มองว่าคุณอาจจะพบกับความผิดหวังก็ได้นะคะ เขาก็เลยมองว่าการที่จะดิ้นรนนะไปสู่ความคิดนอกกรอบอันนั้นที่จะทำให้มันสำเร็จมันก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะคะเขาไม่คิดว่ามันจะสำเร็จได้นะคะไอ้ที่เดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะที่เขาคิดแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะเรามาดูกัน ให้อยากจะออกมาบอกคุณว่า ให้คุณใจเย็นๆนะคะ กับคนที่เขารักและปรารถนาดีนะกับตัวคุณ นะคุณอาจจะมีความคิดนอกกรอบที่ อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นในสิ่งนั้นๆนะคะแต่มันก็เป็นความคิดนอกกรอบนะคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยในตัวคุณเขาก็เลยอาจจะมาทำให้คุณรู้สึกโมโหโทโสก็ได้รู้สึกหงุดหงิดก็ได้นะคะ ไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าใจเย็นๆนะคะให้นิ่งๆดูสถานการณ์ดูฟ้าดูฝนไปก่อนนะคะ และนะคุณอาจจะต้องลงลึกลงไปนะคะในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะคะเพื่อถ้าคุณจะต้องไปต่อจริงๆในความคิดนอกกรอบคุณนี้นะมันจะได้เป็นไปได้ นะตอนนี้มันยังมีความเป็นไปไม่ได้อยู่นะที่ผู้ใหญ่เขามองนะที่คนที่เขาเป็นห่วงคุณเขาเห็นนะคะซึ่งมันจะต้องใช้ความ ที่เรียกว่านะเป็นกูรูเลยนะคะนะหรือจะต้องลงลึกต้องวิจัยเลยนะในเรื่องนี้มันถึงจะ ทำความฝันหรือความคิดนอกกรอบของคุณเนี่ยให้มันเป็นจริงได้นะคะซึ่งนะมันอาจจะมี passion ในเรื่องนี้มากๆแต่อุปสรรคก็มากมายเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่าลองนิ่งๆดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะดูความเป็นไปได้ก่อนนะหรือว่า นะก็ลองเชื่อคนที่เขา อาจจะหวังดีกับคุณมากๆแบบนั้นคนที่เขารักในตัวคุณนะคนที่เขาปรารถนาดีกับคุณนะหรือว่า ใครก็ตามนะคะที่เขา ติงติงคุณนะก็อย่าไปโกรธเขานะคะก็ลองฟังทัศนะของเขาบ้างนะคะแล้วก็ลองเอามาเป็นตัวช่วยของคุณก็ได้นะทัศนะเหล่านั้นนะคะนะก็เพื่อว่ามันก็จะได้นำมาคิดไตร่ตรองให้ดีนะเพราะว่าความเป็นไปไม่ได้นั้นมันสูงมากมายเหลือเกินนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงในความนอกกรอบของคุณนะคะ เรามาดูกัน คนอื่นเขาคิดยังไงในความนอกกรอบของคุณ นะคะเขาคิดว่า จะทำได้หรือเปล่านะคะนะเหมือนกับเขามองว่าถ้าคุณคิดนะคิดได้นะแต่มันก็อาจจะ มีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าจะสำเร็จก็น่าจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะหรือมีไอเทมในตัวในมือเยอะๆนะมีวิธีการอันหลากหลายนะคะหรืออาจจะต้องไปมูมาก็ได้นะ กว่าที่มันจะสำเร็จนะคะในความคิดนอกกรอบของคุณนี้นะเขามองไปแล้วนะเขามองไม่เห็นหนทางว่ามันจะสำเร็จตรงไหน มองไปทางไหนก็มีแต่ จะไปไม่สุดไปไม่รอดแบบนั้นนะคะเขาก็เลยปฏิเสธความคิดนอกกรอบของคุณนะคะเขาอาจจะเคยให้โอกาสคุณแล้วแล้ว อาจจะไปไม่ถึงนะคะตัวคุณนั้นนะอาจจะมีความอึดฮึดสู้มีความฮึกเหิมจริงนะแต่นะต้องไปเจอกับความจบล้มพังลงนะดังนั้นเขาก็เลยมองว่า หรือเขาคิดว่ามันก็น่าจะไม่ปังนะคะ นะมันกว่าจะไปถึงความปังนั้นจะต้องอาศัยผู้รู้นะมาเป็นตัวช่วยของคุณนะ ซึ่งเขาก็มองว่าคุณนะก็เป็นคนที่ทำอะไรแบบคนเดียวด้วย นะถ้ามีคนที่จะเป็นผู้ช่วย มันก็ถึงจะสำเร็จนะคะโดยเฉพาะที่ปรึกษาที่ดีนี่แหละนะถ้าลำพังคุณคนเดียวนะปฏิเสธคำปรึกษาจากคนอื่นนะหรือปฏิเสธข้อคิดเห็นข้อติติงจากคนอื่น นะก็จะไม่มีทางที่จะสำเร็จนะคะเขามองแบบนั้น นะ นั่นก็คือเขามองเป็นสองอย่างว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะต้อง อยู่ที่คุณนะที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองหรือเปล่านะคะถ้าเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะไปขอคำปรึกษาดีๆจากคนอื่นไม่ทำอะไรแบบคนเดียวนะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะแต่ถ้าคุณปฏิเสธใครทุกสิ่งทุกคนเลยนะมันก็จะไม่สำเร็จนะมีแต่ การติดขัดนะคะแล้วก็จะเลิกล้มไปในที่สุดนะนี่คือสิ่งที่คนอื่นเขามองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะนะก็ให้ดูสถานการณ์ไปก่อนนะ คนที่เขา คิดว่าคุณจะไม่สำเร็จคุณก็ไม่ต้องผิดหวังนะคะไม่ต้องไปโกรธเขานะไม่ต้องแสดงอารมณ์แบบที่เรียกว่าหัวร้อนใจร้อนใส่เขานะคะก็เหมือนกับว่าถ้าเขาติงมาคุณก็รับฟังไป นะคะไพ่ออกมาบอกคุณว่าถ้าคุณมีจุดยืนนะในความคิดนอกกรอบของคุณนี่แหละว่ามันทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็ต้องอาศัยความเป็นกูรูด้วยนะอาศัยการลงลึกไปในรายละเอียดนั้นนะคะในสิ่งนั้นๆนะจะต้อง ศึกษาอย่างถ่องแท้เลยนะคะนะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ นะคุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะว่าคุณทำได้นะคะความคิดนอกกรอบของคุณนี้นะมันอาจจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะเป็นคนค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนด้วยหัวร้อนใจร้อนนะเป็นคนมั่นๆหน่อยแบบนั้นพร้อมที่จะทำตามความคิดนอกกรอบของตัวเองอย่างเต็มที่แบบไม่ฟังใครนะคะไพ่ก็เลยอยากจะออกมาบอกคุณว่าก็น่าจะฟังเขาสักนิดสักหน่อยนะคะเพื่อนะไปประกอบการตัดสินใจนะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะมันก็อาจจะต้อง อาศัยองค์ประกอบต่างๆนะคะนะคนที่เขาอาจจะรู้เรื่องนี้ดีลึกซึ้งมาก่อนนะก็จะสามารถให้คำตอบกับคุณได้นะคะซึ่งนะคุณอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะจากความคิดนอกกรอบของคุณแต่ คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จในอนาคตนะคะก็นะอย่าเพิ่งไปโมโหโทโสใครนะคะใครพูดอะไรมาคุณก็ต้องเอามาคิดพิจารณาวิเคราะห์นะเอา ความหวังดีของเขานั่นแหละนะคะเอามาทำให้ตัวเองได้รับความรู้นะคะหรือว่ามา เตือนใจตัวเองก็ได้นะเอามาสอนตัวเองก็ได้ว่าเขาคิดแบบนี้แล้วเราควรจะไปทำยังไงที่จะทำให้เขารู้ว่าทำได้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ